Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปใช้ชีวิต 2 วัน 1 คืนในกรุงเทพกันค่ะ ด้วยการนั่ง MRT และ BTS นะคะ จุดเริ่มต้นของเรานะคะ คืออนุสาวรีย์ค่ะ พอถึงนะคะเราก็สามารถเดินขึ้นสะพานเพื่อไปต่อ BTS ได้เลยค่ะ เดินตามทางขึ้นไปได้เลยค่ะ พอถึงที่ขายตั๋วนะคะ เราก็จะซื้อบัตร One Day Pass ค่ะ เราจะกดที่ตู้กดบัตรหรือว่าจะไปซื้อที่ห้องจำหน่ายตั๋วก็ได้นะคะ พอได้บัตรนะคะ เราก็เดินไปแตะได้เลยค่ะ พอเดินออกมานะคะ เราจะเจอทางแยกสองฝั่งค่ะ คือเคหะกับคูคตนะคะ เราต้องเลือกฝั่งให้ถูกนะคะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะ ว่าเราต้องไปทางไหนก็ถามพนักงานได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยค่ะ รอจนกว่ารถไฟฟ้าจะมานะคะ แนะนำนะคะให้เดินไปกลางๆขบวนนะคะ คนจะได้ไม่เยอะ รอแป๊บเดียวนะคะ รถไฟฟ้าก็มาแล้วค่ะ ใครกลัวหลงนะคะ ดูป้ายข้างบนได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเสียงพนักงานประกาศอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหลงเลยค่ะ เราลงที่สถานีบางจากนะคะ เพื่อที่จะเอาสัมภาระไปเก็บนะคะที่ห้องพักค่ะ พอเราเอาของไปเก็บที่ห้องพักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนั่ง BTS ไปที่สถานีหมอชิตนะคะ เพื่อไปต่อ MRT ค่ะ ที่แรกที่เราจะไปวันนี้นะคะก็คือเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ พอ BTS ถึงสถานีหมอชิตแล้วนะคะ เราต้องนั่ง MRT จากสวนจตุจักรนะคะ ไปถึงบางยี่ขันเลยค่ะ เดินตามป้าย MRT ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดินเข้าไปเพื่อไปขึ้น MRT ได้เลยค่ะ เดินตามทางลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเราจะเจอตู้กดเหรียญนะคะ สามารถเดินไปกดเหรียญที่ตู้ได้เลยค่ะ ตู้จะแสดงสถานีที่เราอยู่นะคะ แล้วก็เลือกสถานีที่เราจะไปได้เลยค่ะ พอเลือกเสร็จนะคะ แล้วก็จ่ายค่าโดยสารตามป้ายได้เลยค่ะ ดูป้ายสถานีเหมือนเดิมนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่หลงนะคะ นี่คือเหรียญที่เราได้มานะคะ ก็จะไม่เหมือน BTS นะคะ พอถึงสถานีบางยี่ขันนะคะ เราก็จะไปต่อแท็กซี่กันค่ะ เราสามารถออกทางออกที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ครั้งนี้นะคะ เราจะเลือกออกทางออกที่ 4 กันนะคะ เพื่อที่จะไปหาแท็กซี่นะคะ ถึงแล้วค่ะเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ วันที่เราไปนะคะก็จะมีงานต่างๆค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมีร้านขายอาหารนะคะ ให้เราเลือกซื้อได้เลยค่ะ วันที่เราไปนะคะ มีงานของต้าบอมพอดีค่ะ เราก็เลยแวะดูด้วยนะคะ นี่ภาพบรรยากาศในงานค่ะ พองานข้างล่างจบนะคะ เราก็ขึ้นไปเพื่อที่จะไปรวมพลถ่ายรูปกันค่ะ เราก็จะนั่ง MRT นะคะ กลับไปที่ห้วยขวางค่ะ เพื่อที่จะแวะไหว้พระพิฆเนศก่อนนะคะ เราจะเดินไปออกทางออกที่ 4 กันนะคะ เราจะเจอป้ายพระพิฆเนศค่ะ ถ้ามาเจอป้ายนี้แสดงว่าเรามาถูกแล้วนะคะ เลี้ยวขึ้นบันไดเลื่อนได้เลยค่ะ พอออกมานะคะ เราต้องย้อนกลับไปทางด้านขวามือแล้วนะคะ เดินสวนขึ้นไปเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เราก็จะไปซื้อดอกไม้กันค่ะ เทียนธูปเขามีให้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาซื้อนมกับน้ำแดงค่ะ พอไหว้เสร็จแล้วนะคะ เราจะนั่ง MRT จากห้วยขวางนะคะ ไปลงสุขุมวิทค่ะ พอถึงสุขุมวิทนะคะ แล้วก็จะไปต่อ BTS กันนะคะ เพื่อกลับที่พักกันค่ะ ถึงที่พักกันแล้วค่ะ เช้าวันต่อไปนะคะ เราก็จะนั่ง BTS จากบางจากนะคะ มาลงที่อโศกค่ะ แล้วเราก็เดินไปถ่ายรูปที่สวนสิริกิติ์กันเลยค่ะ เราจะเดินไปหาสะพานกันนะคะ หาที่โล่งๆเพื่อที่จะถ่ายรูปกันเลยค่ะ วันที่เราไปนะคะ คนน้อยเราก็เลยสามารถเดินถ่ายรูปได้สบายๆเลยค่ะ เราจะไปเดินเล่นหรือว่าวิ่งออกกำลังกายก็ได้ค่ะ พอถ่ายรูปที่สวนเสร็จนะคะ เราก็จะไปแวะไหว้พระแม่ลักษมีที่ตึกเกสรกันก่อนค่ะ เราต้องซื้อของไหว้กับดอกไม้มาเองนะคะ ธูปข้างบนมีให้ค่ะ เรามาจัดของที่เตรียมมาได้เลยค่ะ พานมีให้นะคะ ไม่ต้องเตรียมมา เราไหว้ด้วยดอกบัว 8 ดอกนะคะ แล้วก็ของอาหารที่เป็นสีชมพูค่ะ จัดของเสร็จเราก็เดินไปไหว้ได้เลยค่ะ นี่คือของที่เราเตรียมมานะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ใส่เสื้อผ้าสีชมพูมาด้วยค่ะ อย่าลืมลาของไหว้ด้วยนะคะ พอลาของไหว้เสร็จนะคะนำดอกบัวไปลอยน้ำค่ะ พอเราลอยดอกบัวครบ 8 ดอกแล้วนะคะ แล้วก็นำธูปนะคะ ไปปักที่กระถางปักธูปได้เลยค่ะ พอไหว้เสร็จนะคะ เราก็จะไปต่อที่หอศิลป์ค่ะ เราจะเดินดูงานศิลป์สักพักหนึ่งนะคะ เราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อไปถ่ายรูปกันค่ะ แต่เราต้องฝากของไว้ก่อนนะคะ ฝากฟรีนะคะ แต่ว่าต้องใช้บัตรประชาชนค่ะ พอทำทุกอย่างเสร็จนะคะ เราก็จะนั่ง BTS นะคะ จากสยามนะคะ ไปลงที่อนุสาวรีย์เพื่อนั่งรถตู้กลับบ้านกันนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ Two Day Trip นะคะ กับการนั่ง MRT และ BTS นะคะ ใครที่จะมาเที่ยวกรุงเทพนะคะ แล้วไม่รู้จะไปไหนนะคะ ดูคลิปเราเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ